สวัสดีค่ะ เรามาพบกันที่ช่อง เมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะกลับต่างจังหวัดมหาสารคามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กฎจราจรกันด้วยนะคะ ตอนนี้มีป้ายบอก หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยนะคะเนาะที่เมียช่างถ่ายให้ดูแวบๆตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแพลนให้ดูกล้องของทางหลวงนะคะ ที่เขาจะตรวจจับความเร็วของประชาชนที่ขับรถเร็วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากล้องจะอยู่ลักษณะตรงไหนนะคะ แล้วก็ถ้าใครขับรถก็ขับรถอย่างปลอดภัยใช้ถนนอยู่ในกฎจราจรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ากล้องจะติดระยะไกลแค่ไหนนะคะเนาะ คือต้นต้นคลิปอะมีป้ายมีป้ายบอกแล้วนะคะว่าห้ามเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เรา นี่นะคะ เห็นไหมนี่ก็มีอีกป้ายหนึ่งนะคะ ป้ายก็มีบอกเป็นระยะระยะอยู่นะคะ เนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นไหนคะพี่ทอง
บางบางปะอิน
ตอนนี้เราอยู่ถนนบางปะอินเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ป้าย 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 นี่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 เห็นไหมคะ ที่เมียช่างชี้นะคะ ซึ่งต้นคลิปก็มีแล้วป้ายหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อกี้อีกป้ายหนึ่ง นี่ค่ะ กล้อง กล้องจะอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ กล้อง เนี่ยค่ะ เราถึงจุดกล้องแล้วนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ละค่ะเนาะ จากระยะเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เนาะ หนึ่งนาทีก็จะถึงจุดที่ที่ติดกล้องไว้นะคะ ตอนนี้พี่ทองขับรถอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ร้อยสิบ
นะ พี่ทองขับรถอยู่ประมาณร้อยนะคะ ร้อยสิบนะคะ เนาะ ความเร็วนะ ก็อยู่ในกฎจราจรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เส้นของถนนด้วยนะคะ เนาะ อันนี้พี่ทองฝากมานะคะ เนาะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่นี่ก็จะบอกสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้เนาะ ซึ่งเมียช่างอ่ะนั่งรถกับพี่ทองนานมากนะคะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนาะ ก็ไม่เคยรู้นะคะ ช่วงนั้นน่ะนะคะ ก็เลย อ๋อ อาจจะมีคนเหมือนเมียช่างก็ได้นะคะ เนี่ยเส้นขาวทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าเส้นอย่างเงี้ยคือเราสามารถแซงได้นะคะ เนาะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นที่เขาห้ามแซงนะคะ เนาะ มันจะมีเส้นที่แซงไม่ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเมียช่างไม่รู้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนขับรถเนาะ อืม แต่เดี๋ยวเราจะมาบอกกันค่ะ เนาะ มันจะมีเส้นที่ห้ามแซงก็คือจะเป็นเส้นที่ไม่มีรอยปะค่ะ เส้นที่ไม่ได้ตัดอะนะคะ จะเจอไหมเรามาลุ้นกันค่ะ นะคะ คือช่วงนี้แซงได้เลยนะคะเนาะ ถ้าเราจะแซงอะค่ะ ก็แซงได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศถนนด้วยนะคะเนี่ย วันนี้เมียช่างกลับต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นเทศกาลอะไรเลยเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า จะเจอไหมเนี่ยทุกคน อันนี้ถ่ายกันมาสดๆเลยนะเนี่ย คือเมียช่างอยากบอกไง อยากบอกเฉยๆ เผื่ออาจจะมีคนที่ไม่รู้เหมือนเมียช่างก็ได้เนาะ ว่าเส้นนี้เขาห้ามแซงหรอ เออ ไม่รู้เลยอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนพี่ทองบอกไง นั่งรถมาด้วยกันเนี่ย ถามว่าเส้นนี้เอาไว้ทำอะไร ถนนเส้นนี้ รู้ไหมว่าเส้นนี้เขาห้ามแซง เมียช่างบอกไม่รู้ อืม แต่มันนานแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันนะคะ ยังไม่มีลูกนะ ก็เลย พอดีเรามาบอกเรื่องกล้องเนาะ ก็เลยอยากบอกเรื่องเส้น แต่ทำไมเราหาเส้นไม่เจอ พี่ทองอีกนานไหมกว่าจะเจอ หรือว่าช่วงนี้แซงได้ ช่วงนี้แซงได้ตลอดเลยอะ ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วนะทุกคนเนาะ ช่วงแซงไม่ได้นะ ให้เมียช่างเดา น่าจะเป็นช่วงใกล้ๆชุมชนปะ ที่แซงไม่ได้นะ ใช่ไหมพี่ทอง
จะเป็นช่วงตัด ช่วงช่วงตัดช่วงต่อ
อ๋อ ช่วงตัดช่วงต่อ ถ้างั้นต้องรอนานเลยอะ เพราะเมียช่างไม่ได้ตัดต่อเลยไงคลิปนี้ จะถ่ายแบบสดๆนะคะ แล้วก็ลงคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปกลับต่างจังหวัดนะคะ เนาะ ก็เลยอยากถ่ายค่ะนะคะ เพราะว่าเมียช่างก็กลับปีละครั้งเองค่ะเนาะ กลับจังหวัดมหาสารคามค่ะ อำเภอโกสุมพิสัยนะคะ เป็นบ้านเกิดของช่างทองค่ะเนาะ เจ้าของช่องเมียช่างพาทำบายน้ำค้างนะคะ เนาะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ไปหาได้นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยู่แถวแถวบ้านช่างทองก็แวะไปหาได้ไปถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าอยากอยู่ในคลิปเราก็บอกไปเลยนะคะ มีอะไรไปให้ซ่อมก็ไปซ่อมได้นะคะโอ้ไกลมากแล้วนะคะทุกคนเนาะ น่าจะไม่เห็นแน่เลยพี่ทองใช่ไหม พี่ทองจะแพนไปให้เห็นถนนให้เห็นเลนซ้ายนะคะ ทุกคนเห็นเลนซ้ายไหม เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเส้นทึบๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเส้นเส้นทึบๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเส้นน่ะจะอยู่กลางถนนเนี่ยค่ะ อยู่เหมือนเส้นรอยปะอย่างเงี้ยเลยนะคะ เนี่ยแหละ เขาห้ามแซงนะคะ เนาะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ฝนตกด้วยค่ะทุกคน ถนนบางปะอินตอนนี้ฝนตกค่ะสี่ทุ่มนะคะนี่ถ่ายสดๆเลยแล้วเดี๋ยวเมียช่างก็จะลงคลิปวันนี้เลยค่ะคลิปนี้เนาะถือว่าเป็น คลิปที่แบบนั่งรถแล้วก็กลับต่างจังหวัดนะคะไม่ได้มาซ่อมอะไรให้ดูเลยค่ะเนาะถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ไปซ่อมนะคะแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะทุกๆคน กราบขอบพระคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปนี้มาจนจบคลิปใครชมคลิปนี้เมียช่างดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่า เมียช่างอยากถ่ายค่ะ นะคะเนาะก็เลยอยากถ่ายให้ทุกคนดูนะคะขอบคุณมากๆค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมียช่างพาทำบายน้ำค้างด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ไปพร้อมกับสายฝนเลยค่ะทุกคนมองไม่เห็นแล้วค่ะฝนตก